สาวๆ คะอาจจะงงนะคะวันนี้บัวเป็นอะไร วันนี้ค่ะบัวจะมาสอนภาษาอังกฤษค่ะ กับสำนวนที่ว่า put a lid on it อีกรอบนะคะ put a lid on it สำนวนนี้ค่ะ แปลว่าเงียบๆหน่อยค่อยๆหน่อย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ thebalm นะคะ เกี่ยวแน่นอนค่ะว่าวันนี้ค่ะ สินค้าประจำคลิปของเราวันนี้นะคะ คือตัวนี้เลย ผู้ชายค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันก่อน thebalm Put a Lid on It Eye Primer เป็นสุดยอด Eye Primer นะคะ ที่จะทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยสื่อความหมายได้ทนนานกว่าเดิม และถามว่ามันใช้ยังไง ปริมาณที่ใช้นะคะ เพียงแค่ นิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูกันเลย นี่ค่ะ มาดูกันว่าคำว่า put a lid on it เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง มาดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะคุณผู้ชมจะดีแค่ไหนคะถ้าเกิดสีอายแชโดว์ของคุณเนี่ยจะไม่เพี้ยนไปจากสีจริงเลยคำตอบคือมันเลิศมาก เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูค่ะ ต่อมาเลยค่ะ เราไม่สามารถห้ามเหงื่อได้แต่ว่าเราสามารถกันเหงื่อได้นะคะคุณผู้ชมหมดความกังวลเรื่องอายแชโดว์ไม่กันน้ำได้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้พิสูจน์มาแล้วค่ะว่าสามารถทำได้แน่นอน โดยใครคะ บัวเองค่ะ <laughs> เฮ้ยพูดจริงๆ ก็จะพบว่าแค่เหงื่อเองหรอทำอะไรฉันไม่ได้ ข้อสี่นะคะ เคยใช่ไหมคะคุณผู้ชมที่บรรจงทา shimmer ลงบนเปลือกตา แล้วปรากฏว่า shimmer หายไปไหน ไม่มีใครทราบ เฮ้ยทำไมอะเจ้าตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เจ้า shimmer น้อยๆของคุณเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาได้นานกว่าเดิม เปล่งประกายมากกว่าเดิมค่ะ พร้อมหรือยังคะสาวๆบามี่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพิสูจน์กับคุณสมบัติสี่ข้อที่กล่าวมาข้างต้น ไปเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสาวๆบาร์มี่ทุกคนหลังจากที่ได้ออกไปข้างนอกกันมาท้าแดดท้าลม ตาของดิฉันยังคงเปล่งประกาย shimmer ก็ยังอยู่ ตาไม่ย้อยเป็นแพนด้าซะด้วย ซูมค่ะกล้อง เราได้พิสูจน์กันแล้วว่า Eye Primer ตัวนี้สามารถเอาอยู่แน่นอน มันเลิศมาก ไม่ว่าแดดจะร้อนเพียงใดก็ยังสู้กันอยู่นะคะ สาวๆ คนไหนที่สนใจ Put the lid on it Eye Primer ตัวนี้นะคะ ไปหาซื้อได้ที่ thebalm ทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้บัวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย